อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะ มาอันนี้ดึกมากเลยนะ ตอนนี้ประมาณตีหนึ่งนะครับผมนะ อ่ะเพิ่งลงไลฟ์เมื่อกี้นะ มีนี่ครับผม มีรุ่นนี้เข้ามานะครับ นี่ฮะ ชึบ นี่ฮะ พยัคฆ์ปลอดภัยนะฮะ รุ่นสองนะครับผม เป็น เอ่อ พระบูชานะฮะ ขนาดแบบเอาไว้ตั้งหน้ารถนะครับผม หรือใครอยากเอาไว้บูชาบนหิ้งเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะ เออ นี่ฮะ ก็อันนี้เป็นรุ่นสองนะฮะ รุ่นหนึ่งค่อนข้างจะ ไป เขาเรียกว่าอะไร แพงไปแล้วตอนนี้นะ โอเคนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอามาพี่นี่ฮะ กดอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะ เอามาฮะ เนี่ย เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับผม เริ่ม เริ่มจากแบบ เอ่อ ธรรมดาก่อนนะฮะ อันนี้เป็น เนี่ย อันนี้เป็นแบบ ลุ้นเนื้อนะ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับผม เขาแกะได้นะ เป็น อันนี้เป็นสีเขาเรียกว่าสีเพ้นท์นะผม สีเพ้นท์เสมือนจริงนะครับ นะ อันนี้นี่ก็ นี่ด้านหลังก็จะเขียนว่ารุ่นพยัคฆ์ปลอดภัยนะฮะ แล้วก็มี code number อยู่ตรงนี้นะฮะ พศชัดเจนนะฮะ ด้านข้างเป็นมังกรนะผม นะ ด้านข้างนี้เป็นมังกรนะฮะ อีกข้างหนึ่งเป็นเสือนะครับผม แล้วก็ด้านตรงกลางเนี่ยเป็น พระราหูนะฮะ แล้วก็หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยมาพร้อมกับมีดหมอนะครับ นี่ฮะ เออ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะพี่นะ แต่ว่า สวยคุ้มนะฮะ สวยคุ้มกับราคานะพี่นะ นี่ฮะ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ลุ้นละเจ็ดร้อยบาทนะผมนะ ลุ้นละเจ็ดร้อยบาทนะ พี่ได้ซีนเดิมๆแบบนี้ไปนะพี่นะ ซีนเดิมๆแบบนี้ไปนะฮะ ก็ ไปแกะลุ้นเอาได้เลยนะพี่นะ ก็มีเนี่ยฮะ มีเพ้นสี มีหลายสีมากเลยนะฮะ ที่เห็นนี่คือยัง ยังโห ยัง ยังเหลืออีกเพียบเลยนะ ที่ ที่มีอีกหลายสีเลยพี่นะ แต่ว่าพี่เนี่ย ได้ไปเนี่ย ก็คือต้องถ่ายวิดีโอไว้นะครับผมนะ อ่า ต้องถ่ายวิดีโอไว้นะฮะ ตอนแกะนะพี่นะ ถ่ายวิดีโอตอนแกะไว้นะครับผม เพราะอะไร เพราะว่า ตรงเนี้ยจะหักบ่อยนะฮะ นะ ผู้สร้างเขาก็เลยบอกว่า โอเค ในเมื่อตรงนี้มันหักบ่อยเนี่ย ตรงเนี้ยช่วงแขนเนี่ย หักบ่อยเนี่ย ก็ เลยรับเคลมนะฮะ แต่ว่าต้องมี วิดีโอในการแกะนะฮะ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไร เครื่องพิสูจน์ว่ามันหักมาตั้งแต่ขนส่งนะพี่นะ เออ แบบนี้นะฮะ ไม่ใช่แบบว่าทำหล่นแล้วหักอะไรเงี้ย แล้วก็จะมาเคลมอะไรนะ เขาไม่ได้รับตรงนั้นนะพี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครได้รุ่นนี้ไปเนี่ย จะต้องอัดวิดีโอ ก่อนจะแกะเอาไว้ด้วยนะครับผมนะ เออ อันนี้ อันนี้ย้ำเตือนนะ ย้ำเตือนนะครับผม อันต่อมานะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นสีเมฆพัดนะผมนะ อันนี้เป็นสีเมฆพัดนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นสี เมฆสิทธิ์นะผมนะอันนี้ชื่อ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 เขานะพี่นะ อันนี้จะออกสีม่วงๆหน่อยอันนี้ออกสีฟ้าๆหน่อยนะพี่นะ ม่วงออกสีม่วงน้ำเงินอันนี้ออกสีฟ้านะครับผมนะ โอ้ อันนี้จะสร้างไม่ค่อยเยอะนะพี่นะรังหนึ่งมีอยู่สององค์แต่ว่าสีตรงเนี้ยจะ มีอีกนะพี่นะมีสีทองมีมังกรทองฝั่งหนึ่งเป็นเสือเงินก็มีนะหรือว่าจะเป็นสีเงินทั้งคู่อันนี้เป็นมังกรทองกับเสือทองนะครับส่วนอันนี้เป็น มังกรนาคเสือนาคนะผมนะเออนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นอีกลุ้นหนึ่งนะพี่นะอันนี้เป็นเนื้อสี เอ่อเงินโบราณนะผมนะสีเงินโบราณนะครับผมนะอันนี้สีเงินโบราณนะผมนะ อ่าอันนี้ไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เป็นเนื้อนวะเป็นโลหะอะไรนะพี่นะน่าจะเป็นแบบ เรซินไม่ก็ปูนพลาสเตอร์แต่ว่าอาจจะแข็งแรงกว่านั้นหน่อยนะครับแล้วก็ ทำสีสวยๆนะฮะหนักนะอันจริงเนี่ยหนักอยู่นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้นะฮะโอ้โหโชคดีมากเลยนะฮะได้เนื้อ สองเค นะพี่นะ อันนี้เนื้อ สองเค นะครับผมนะสวยนะฮะสวยงามเลยเสือเนื้อ สองเค อันนี้นะ เนี่ยมังกรนะฮะ เสือ เนี่ยเนื้อ สองเค เลขสวยด้วยนะเก้าแปด นะอันนี้สวยจัดๆเลยนะครับ ก็นี่นะลุ้นละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนะลุ้นละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นฮะมี มาไม่เยอะนะพี่นะมีมาไม่เยอะนะครับผมนะเพราะว่าก็ เอ่อเล่นใน Facebook ไปแล้วก็ประมาณสัก สิบยี่สิบลุ้นได้แล้วนะ โอเค นะฮะ ตามนี้นะพี่นะ ใครอยากได้พระบูชานะฮะก็สวย สวยนะฮะ สวยระดับหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกสวยมากเดี๋ยวเขาจะคาดหวังนะฮะก็สวยนะพี่นะแล้วก็ผ่านการปลุกเสกทั้งหมดเรียบร้อยนะฮะนะฮะปลุกเสกทั้งหมดเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปตั้งหน้ารถหรือเอาไปไว้บนหิ้งได้เลยนะครับผมนะโอเคนะพี่นะ นะขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับรุ่น พยัคฆ์ปลอดภัยรุ่นสองนะฮะรุ่นนี้รุ่นสองแล้วนะครับโอเคนะพี่นะใครชอบนะฮะก็อย่าลืมนะฮะแอด Facebook มาได้เลยนะแอดไลน์มาได้เลยนะไม่ใช่ด้านบนนี้แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะพี่นะด้านบนนี้เลยนะครับโอเคไปก่อนนะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้วครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีนะครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ